ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเชื่อนะครับ วันนี้มีสาระเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บมาแบ่งปันมาแชร์กันนะครับ เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ เกี่ยวกับโรคร้ายแรงที่ชื่อว่าโรคมะเร็งนั่นเอง โรคมะเร็งหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บ อีกหลายๆโรคนะครับ ซึ่งเป็นโรคที่ผู้คนเนี่ย ล้มตายกันนะครับ ก็ มีความเกี่ยวพันนะครับกับเรื่องของกรรม ความเชื่อเรื่องของกรรมนะครับ วันนี้เรามาตีแผ่แล้วก็มามุมมามองในมุมมองของความเชื่อกันนะครับ ก็ผมจะแบ่งออกเป็นสองภาคนะครับ ก็คือเป็นภาคของกรรมที่เป็นในส่วนของอดีตชาตินะครับ หรือว่าชาติที่แล้วนะครับ ทำกรรมอะไรไว้ ทำไมเกิดมาชาตินี้จึงปลุจึงป่วยนะครับ เป็นโรคมะเร็ง แล้วก็อีกมุมมองหนึ่งในภาคหนึ่งจะเป็นเรื่องของกรรมในชาติปัจจุบัน เกิดจากการกระทำอะไรทำให้ต้องป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับ ก็คร่าวๆกันก็ มีนะครับคอมเมนต์นะครับมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะครับ ก็คิดเห็นอย่างไรก็แลกเปลี่ยนความเห็นด้วยความสุภาพนะครับ สิ่งที่ ช่องนี้นะครับ ช่องเชื่อนี้นำเสนอนะครับ เป็นเพียงมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะครับ ไม่ได้บังคับให้ท่านต้องเชื่อนะครับ ก็ การนำเสนอนะครับ เรานำเสนอส่วนการเชื่อหรือไม่เป็นสิทธิ์การตัดสินใจของท่านนะครับผม วันนี้นะครับเรื่องของโรคมะเร็งเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆนะครับ มีคนใกล้ตัว มี คนที่เรารู้จักเนี่ยนะครับ รวมทั้งผู้ที่มีชื่อเสียงมหาเศรษฐีหรือดารานะครับ ที่เราชื่นชอบหลายๆคนนะครับ จากไปด้วยโรคร้ายแรงชนิดนี้นะครับ โรคนี้น่ากลัวนะครับ มีความน่ากลัว เพราะว่าเป็นโรคที่ รักษาหายเนี่ยน้อยนะครับ ส่วนใหญ่จะ ตายในเวลาอันสั้นด้วยนะครับ แล้วก็ขณะที่เป็นหรือว่าขณะที่ทำการรักษาก็มีความทุกข์ทรมานด้วยนะครับ เป็นโรคที่ถ้าเกิดเราทุกคนนะครับ เลือกได้เราก็ขอไม่เป็นซะดีกว่านะครับ ก็ก่อนจะเข้าสู่ เรื่องของกรรมนะครับ ก็ขอปูพื้นเป็นวิทยาศาสตร์กันก่อนละกันนะครับ ว่ามีการศึกษาวิจัยนะครับ เกี่ยวกับโรคมะเร็งนะครับ โดยองค์การอนามัยโลกแล้วก็นักวิชาการต่างๆเนี่ยมาอย่างยาวนานละนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆนะครับ มีการเก็บสถิติกันด้วยนะครับ ว่านะครับสาเหตุการตายเนี่ยนะครับ ของผู้คนทั้งโลกเลยนะครับ ซึ่งมีอยู่หลายร้อยหลายพันล้านคนเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศต่างๆเนี่ยมารวมกันทั้งหมดเลยนะครับ เอามาเป็นตัวเลขเนี่ย เอามาแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยนะครับ อันดับจากลำดับกันแล้วเนี่ย สามลำดับที่คนตายหรือเป็นสาเหตุของคน ให้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ ทั่วโลกเลยนะครับ หนึ่งในสาเหตุสามสาเหตุหลักก็คือป่วยด้วยโรคมะเร็งนะครับ แล้วสาเหตุอย่างอื่นล่ะนะครับ ก็จะมีอุบัติเหตุบ้างนะครับ แล้วก็จะมีโรคที่เป็น เกิดจาก เลือดหรือว่าความดันเกิดจากภาวะอ้วนนะครับส่วนใหญ่จะเป็นโรคเบาหวานหัวใจความดันพวกนี้ หรือในปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีเสริมแทรกเข้ามาอีกเช่นเป็นเรื่องของโรคระบาดหรือว่าโควิด สิบเก้า แบบนี้นะครับก็เป็นสาเหตุการตายของคนทั้งโลก ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่โดยสถิติที่เก็บมานะครับเป็นระยะเวลายาวนานนะครับถ้าไม่นับเรื่องของโรคระบาดเนี่ยโรคที่เป็นสาเหตุให้คนเสียชีวิตมาก และติดลำดับมาอันดับต้นตลอดนั่นคือโรคมะเร็งที่เราจะคุยกันวันนี้แหละครับผม เอาละครับเรามาพูดกันถึงเรื่องมุมมองนะครับเรื่องของกรรมกันนะครับความเชื่อเรื่องของกรรมกับโรคมะเร็งนะครับโดย ในส่วนนี้เป็นความเชื่อนะครับ ว่าอดีตอดีตชาตินะครับอันนี้พูดถึงเรื่องกรรมที่เกิดจากอดีตชาติก่อนนะครับ กรรมในอดีตชาติก็หมายความว่าอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะจำไม่ได้นะครับชาติที่แล้วนะครับเราหรือว่าคนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งในปัจจุบันนี้ได้กระทำไว้ทำให้ต้องป่วยเป็นโรคมะเร็งในปัจจุบันนะครับก็คือกรรมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตหรือว่าปาณาติบาตถ้าเป็น ทางพุทธเราก็คือเรื่องของการฆ่าสัตว์หรือว่าการทรมานสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตให้ได้รับความเจ็บปวดทนทุกข์ทรมานนะครับเช่นบางท่านอาจจะ ล่ามเขาด้วยเชือกด้วยโซ่ ตรวนนะครับถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์ใช้แรงงานก็อาจจะมีการทุบตีนะครับมีการล่ามการผูกไว้แล้วก็ทรมานเขานะครับตีที่ส่วนไหนนะครับทรมานที่ส่วนไหนอวัยวะส่วนใดในร่างกายของเขาก็จะเป็นกรรม ผูกพันกันมานะครับทำให้ในชาติต่อมาพอท่านมาเกิดเนี่ยท่านเลยต้องเจ็บปวดทรมานในส่วนนั้นด้วยการป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายทนทุกข์ทรมานที่อวัยวะส่วนนั้นนะครับที่ท่านได้กระทำไว้ในเรื่องของกรรมทรมานสัตว์หรือว่าทำร้ายสัตว์นะครับที่อวัยวะส่วนนั้นนะครับทุบตีบริเวณหัวท่านก็จะมีการปวดหัวนะครับทุบตีหรือว่าทำร้ายบริเวณอวัยวะขาข้อมือลำตัวก็จะเป็นโรคมะเร็งที่เกี่ยวข้องหรือว่าโรคที่ทรมานในบริเวณส่วนอวัยวะส่วนนั้นนะครับอันนี้ก็คือผลกรรมนะครับอันเกิดจากการเกี่ยวข้องกับเรื่องของศีลข้อที่หนึ่งนั่นคือปาณาติบาตนะครับทำให้เป็นโรคร้ายแรง ที่รักษาไม่หายที่ทางความเชื่อของ คนที่เชื่อเรื่องของกรรมข้ามภพชาติเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีความเชื่อว่านะครับ การ รักษาไม่หายเนี่ยมันหนีไม่พ้นหมายความว่ามันเป็นกรรมนะครับกรรมเป็นสิ่งที่หนีไม่พ้นนะครับมีทางเดียวนั่นก็คือเมื่อทำกรรมแล้วก็คือต้องชดใช้นะครับชดใช้ก็คือจะต้องทนทุกข์ทรมานเหมือนกับที่ได้ทำกับผู้อื่นเอาไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาเช่นในสมัยก่อนเนี่ยนะครับก็จะมี เรื่องของทาสนะครับที่เป็นผู้รับใช้นะครับก็จะมีการเฆี่ยนตีมีการทรมานทาสหรือในสมัยสงครามนะครับรบราฆ่าฟันก็จะมีการจับเชลยมาทรมานนะครับซึ่งวิธีการทรมานนี้ก็จะมีแตกต่างกันไปนะครับ หรือว่าล่ามโซ่กักขังทำให้เขาอดอาหารทรมาน ทำร้ายเขาในอวัยวะส่วนใดนะครับกรรมนั้นก็จะติดข้ามภพข้ามชาตินะครับเมื่อเวลาที่จะให้ผลนะครับพอท่านเกิดมาได้รับผลกรรมนั้นก็ทำให้ท่านป่วยเป็นโรคร้ายแรงนะครับเช่นโรคมะเร็งแบบเนี้ยเป็นโรคที่รักษาไม่หายต้องใช้กรรมก็คือจะต้องเป็นอย่างเดียวนะครับ หนีไม่ได้นะครับหนีไม่ได้ต้องใช้กรรมนะครับทำให้รักษายังไงก็ไม่หายครับ ผ่าตัดไปแล้วก็อาจจะกลับมาเป็นอีกกินยารักษาไปแล้วก็กลับมาเป็นอีกนะครับเพราะว่ามันเป็นโรคกรรมนะครับนี่ก็คือความเชื่อเรื่องของกรรมในอดีตชาติที่ทำให้ป่วยเป็นโรคร้ายแรงหรือว่าโรคมะเร็งหรือว่าโรค อื่นๆนะครับที่รักษาไม่หายนะครับก็เป็นโรคกรรมนั่นเองนะครับอันนี้เป็นความเชื่อ แบบแรกนะครับ ซึ่งจริงๆก็ก่อนจะเข้าไปสู่แบบที่สองที่เป็นความเชื่อเรื่องของกรรมปัจจุบันนะครับขอแทรกเสริมนิดนึงสำหรับคนที่ฟังคลิปนะครับก็เป็นประโยชน์ลองเอาไปทำดูอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวของผมนะครับก็ เพราะว่าผมเองก็มีความเชื่อว่ากรรมนี่มันข้ามภพชาติได้นะครับก็วิธีบรรเทากรรมสำหรับคนที่เป็นแล้วนะครับเป็นโรคร้ายแรงอยู่นะครับหรือว่าโรคที่หาสาเหตุไม่ได้รักษามานานก็ไม่หายนะครับลองเอาเคล็ดลับหรือว่าเอาวิธีการนี้ไปปฏิบัติดูนะครับอันนี้ฝากเอาไว้ก็คือนะครับเป็นเทคนิคเอามาฝากกันนะครับก็คือให้ท่านนะครับหมั่นนะครับทำบุญรักษาศีลนะครับให้ทานทำบุญอะไรก็ได้ที่ท่านสามารถมีกำลังที่จะทำได้นะครับไม่ต้องไปเดือดร้อนตัวเองมากนะครับมีน้อยก็ทำน้อยมีมากก็ทำมากแต่สิ่งหนึ่งนะครับไม่ต้องใช้ทรัพย์ไม่ต้องใช้เงินในการที่ไปซื้อของไปทำทานก็คือเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิหรือว่าปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมในที่นี้ก็คืออ่าการฝึกสมาธิภาวนาการอ่า ฟังธรรมะนะครับการฟังเทศน์นะครับฟัง YouTube ก็ได้หรือว่าอ่านหนังสือธรรมะก็ได้แล้วก็ ทำใจโน้มนำนะครับให้จิตใจเนี่ย มีคุณธรรมเปลี่ยนไปด้วยเมตตาแล้วก็พยายามรักษาศีลโดยเฉพาะศีลข้อที่หนึ่งนะครับเนื่องจากโรคเนี้ยโรคกรรมเนี้ยมันมีความเกี่ยวข้องกับศีลข้อที่หนึ่งนะครับเรื่องของการฆ่าหรือการทรมานสัตว์เนี่ยเป็นเกี่ยวข้องกับศีลข้อนี้เลยก็คือปาณาติบาตตามหลักของศาสนาพุทธมีศีลห้านะครับนะครับสำหรับฆราวาสก็ก็เป็นข้อแรกนะครับเป็นศีลข้อที่หนึ่งนะครับปาณาติบาตเพราะฉะนั้นท่านจะต้องพยายาม รักษาศีลข้อนี้นะครับให้ได้นะครับ มากที่สุดนะครับถ้าอาชีพของท่านยังจำเป็นจะต้องทำหรือว่าการงานท่านมีความเกี่ยวข้องเนี่ยก็ วันพระหรือว่า หาเวลานะครับ อาทิตย์ละครั้งนะครับ ในการถือศีลให้ได้ นะครับไม่ละเมิดอย่างน้อยอาทิตย์ละหนึ่งวันนะครับแล้วก็อุทิศบุญจากการรักษาศีลนะครับข้อที่หนึ่งเนี้ยนะครับ ก็อย่างที่บอกรักษาให้ได้ทุกวันถ้าไม่ได้จริงๆก็สักหนึ่งวันในหนึ่งอาทิตย์นะครับแต่เป็นไปได้นะผมแนะนำให้รักษาทุกวันนะครับ ก็ สวดมนต์นะครับทุกวันด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับก็สามารถที่จะอุทิศบุญนะครับให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับเหมือนกับเราติดหนี้เขาอย่างที่บอกครับโรคกรรมมันจะต้องชดใช้เหมือนติดหนี้แล้วก็ต้องใช้นะครับแต่เราไม่มีตังก้อนไปจ่ายทีเดียวนะครับเราไม่อยากทุกข์ทรมานหนักเราก็ขอผ่อนนะครับผ่อนส่งนะครับเหมือนผ่อนจ่ายหนี้นะครับก็เจรจาต่อรองด้วยการทำความดีนะครับแล้วก็อุทิศบุญนะครับจริงๆก็ไม่อยากเรียกว่าเป็นการเจรจาต่อรองนะครับเป็นเรื่องของการ สำนึกผิดนะครับแล้วก็ปฏิบัติตัวใหม่ จากนั้นก็ชดเชยนะครับในสิ่งที่เรากระทำผิดไปให้เขาได้ ได้รับนะครับก็คือการอุทิศบุญนะครับอันเกิดจากการรักษาศีลแล้วก็การปฏิบัติธรรมการฟังเทศน์ฟังธรรมของเราการสวดมนต์ไหว้พระของเราเนี่ยนะครับทำได้ทุกวันจะดีมากแล้วก็อุทิศทุกวันนะครับหลังจากปฏิบัตินะครับ ด้วยการ กล่าวคำอุทิศเดี๋ยวคราวหน้านะครับผมจะทำคลิปเจาะรายละเอียดให้ว่าการอุทิศบุญต้องกล่าวอย่างไรนะครับก็วันนี้จะขอรวบรัดนะครับเอาไว้ว่า ลองหาข้อมูลไปก่อนแล้วก็ลองทำไปก่อนละกันนะครับระหว่างที่รอผมอัดคลิปนะครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปให้โดยรายละเอียดต่อไปนะครับ หลังจากท่านรักษาศีลนะครับนั่งสมาธิเดินจงกรมทำอะไรก็ได้นะครับที่เป็นความดีที่เป็นการปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟัง YouTube นะครับฟังธรรมะอ่านหนังสือธรรมะ สวดมนต์นะครับ ทำไม่ต้องทำทั้งหมดนะครับที่ผมพูดมาแต่ถ้าทำทั้งหมดได้ก็ดีนะครับแต่ให้ทำสม่ำเสมอทุกๆวันนะครับหลังจากปฏิบัติสิ่งเหล่านั้นเสร็จทำความดีเหล่านั้นเสร็จก็อุทิศบุญนะครับการอุทิศเนี่ยนะครับก็จะมีการกรวดน้ำแล้วก็กล่าวคำอุทิศนะครับ ก็ลองหาข้อมูลแล้วก็ทำไปก่อนนะครับอันนี้ก็จะช่วยผ่อนหนักเป็นเบานะครับอย่างที่ผมบอกก็เหมือนการผ่อนชำระนะครับก็จะทำให้อาการที่หนักอยู่ทุเลาเบาบางลงนะครับรวมทั้งเรื่องของความเชื่อเรื่องการปล่อยปลานะครับหรือว่าการต่ออายุสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า อันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับก็หาโอกาสแต่อันนี้ต้องใช้เงินเพราะว่าต้องไปซื้อเขาที่ตลาดนะครับที่เขาจะซื้อไปทำต้มยำทำแกงทำกับข้าวกินเนี่ยกำลังจะถูกฆ่าพูดง่ายๆนะครับก็เราก็ไปขอซื้อต่อชีวิตเขาเอาไปปล่อยนะครับเราไม่ซื้อมาทำกับข้าวเราซื้อไปปล่อยนะครับเพราะถ้าเราไม่ไปซื้อคนอื่นก็ซื้อไปเขาไปทำกับข้าวเพราะฉะนั้นเราไปซื้อก็เหมือนเราไปช่วยเขานะครับไปซื้อแล้วก็ไปปล่อยเขาไม่ทำให้เขามีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นแทนที่จะไปถูกฆ่าผลบุญนี้ก็อาจจะไปช่วยนะครับทำให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขา ได้รับแล้วก็ผ่อนหนักเป็นเบาได้นะครับก็เป็นเคล็ดลับเอามาฝากกันนะครับอันนี้นอกเรื่องนิดหนึ่งนะครับต่อมาเรื่องของกรรมที่เกี่ยวกับโรคมะเร็งนะครับที่เป็นในภาคของกรรมปัจจุบัน กรรมปัจจุบันที่เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งก็คือพูดให้ตรงตรงสั้นๆก็คือเรื่องของพฤติกรรมนั่นแหละครับพฤติกรรมอะไรครับพฤติกรรมในการกินกินในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์กินในสิ่งที่มีสารพิษเจือปนนะครับ และก็ กินได้เวลาที่ยาวนานต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เรื่องของการพักผ่อนแล้วก็ความเครียดนะครับแล้วก็การออกกำลังกายสิ่งเหล่านี้ก็คือพฤติกรรมนะครับที่สะสมในระยะเวลาที่นานพอทำให้เราสะสมเราทำร้ายร่างกายของเราเองนะครับด้วยสารพิษจากนั้นร่างกายไม่รับการฟื้นฟูนะครับเช่นเรากินอาหารที่ไม่มีประโยชน์เป็นระยะเวลาต่อเนื่องนะครับเช่นกินของมันของทอดน้ำมันทอดซ้ำหรือว่าของที่มีเขม่าวควัน มีสารพิษสารเคมีเพราะว่าสมัยนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้นะครับหรือว่าเนื้อสัตว์ก็จะมีการปนเปื้อนนะครับเรื่องราวของสารเคมีสารกันบูด ยาฆ่าแมลงพวกนี้เข้ามาอยู่แล้วเพราะเราไม่ได้ปลูกเองนะครับเพราะเราไปซื้อเขากินมันก็เลี่ยงยากทีนี้วิธีการที่จะเลี่ยงก็คือเราพยายามกินให้มันอย่าซ้ำกินให้หลากหลายเพราะว่าถ้าเรากินอย่างเดิมซ้ำๆอาหารแบบเดิมซ้ำๆเราก็จะรับสารพิษแบบนั้นซ้ำๆสะสมไปเรื่อยๆมันก็จะมากนะครับสะสมเร็วแล้วก็ถึงลิมิตมันก็จะทำให้เกิดโรคหรือว่า เป็นสาเหตุของโรคมะเร็งหรือว่าโรคต่างๆเช่นไขมันในเส้นเลือดแบบนี้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามกินให้หลากหลายสารพิษต่างๆเนี่ยเป็นสารที่เข้าไปในร่างกายแล้วมันจะทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็ร่างกายกำจัดไม่ได้นะครับก็จะเป็นโรคมะเร็งนะครับ จริงๆแล้วร่างกายของเราทุกคนนะครับมีอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการกำจัดของเสียอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราจะต้องบำรุงแล้วก็ดูแลเขา ด้วยอาหารที่มีประโยชน์นั่นก็คือตับไตพวกนี้นะครับทำหน้าที่ฟอกเลือดนะครับทำหน้าที่กำจัดสารพิษที่เข้าไปสู่ร่างกายนะครับแต่ถ้าเขาทำงานหนัก นะครับพักผ่อนน้อยนะครับนอนน้อยอย่างเงี้ยนะครับก็ ไม่รับการฟื้นฟูเขาก็จะป่วยซะเองนะครับตับก็จะมีปัญหาไตก็จะวายนะครับก็จะเป็น ปัญหาที่ที่เกิดขึ้นตามมาในเรื่องของการฟอกเลือดฟอกไตนะครับแล้วก็เป็นโรคตับนะครับมะเร็งในตับคือผู้ชายผู้หญิงก็จะมีโรคมะเร็งที่แตกต่างกันไปนะครับก็ มีหลากหลายนะครับก็อย่างที่บอกว่ามะเร็งเนี่ยมันเข้าสู่ร่างกายหรือว่ามันเป็นที่อวัยวะไหนเนี่ยมันจะเริ่มต้นไม่เหมือนกันนะแต่ละคนนะครับแล้วแต่พฤติกรรมแต่ว่าเมื่อมันเริ่มต้นแล้วเนี่ยมันจะลุกลามแล้วก็รักษายากนะครับก็ พฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆนี่แหละครับที่ทำให้เกิดอ่า เรียกว่าผลของกรรมก็คือทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บทำให้เราต้องรับผลกรรมนั้นก็คือป่วยนั่นเองนะครับ ต่อมาเรื่องของการพักผ่อนเนาะ หลายๆคนนะครับมีพฤติกรรมในด้านของการนอนดึกนะครับเพราะว่าติดเรื่องของอ่าละครทีวีบ้าง ซีรีส์บ้างนะครับหรือว่า โซเชียลต่างๆด้วยนะครับ ตามข่าวอะไรพวกเนี้ยนะครับก็จะมีเรื่องให้เราเนี่ย คอยติดตามนะครับเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะในเรื่องของโซเชียลนะครับก็วางกันไม่ลงเลยทีเดียวนะครับสำหรับมือถือก็ทำงานมาเหนื่อยแปดชั่วโมงแปดชั่วโมงต่อวันบางคนนะครับทำงานเป็นเรียกว่า ทำงานบริษัทหรือว่ามนุษย์เงินเดือนเป็นลูกจ้างเขาเนี่ยครับทำงานแปดชั่วโมงต่อวันเสร็จเหนื่อยนะครับก็กลับมาก็อยากจะมีการพักผ่อนนะครับก็จะให้รางวัลตัวเองด้วยการกินเยอะๆกินบุฟเฟ่นะครับกินอาหารที่ ไม่ได้คัดสรรมากเน้นปริมาณเน้นความรวดเร็วนะครับหรือว่าฟาสต์ฟู้ดหรือว่ากินบุฟเฟ่เยอะๆเน้นปริมาณนะครับ แล้วก็ตามด้วยการนอนดึกนะครับสังสรรค์บ้างนะครับ กินเหล้ากินสูบบุหรี่บ้างพวกนี้นะครับก็คือการสะสมสิ่งที่ไม่ดีเข้าสู่ร่างกายนะครับแล้วก็ร่างกายเองจะซ่อมแซมตัวเองในเวลาที่เรานอนหลับ พอเรานอนน้อยเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายไม่ได้รับการซ่อมแซมนะครับแล้วก็สารอาหารที่จำเป็นที่ร่างกายจะต้องใช้ในการซ่อมแซมคือโปรตีนนะครับเหมือนที่เราเรียนสมัยเด็กๆนะครับอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์เลยก็คือโปรตีนทำหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะครับจริงๆก็จะมีสารอาหารอีกหลายๆอย่างทำหน้าที่เสริมกันนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของโปรตีนมันก็จะมี วิตามินต่างๆนะครับเกลือแร่นะครับ สารอาหารอีกหลายๆชื่อนะครับซึ่งเขามีข้อมูลมีการวิจัยกันจริงๆเราจริงๆเราอยู่ในยุคที่ ไม่ใช่ว่าไม่รู้นะครับทุกๆคนเนี่ยรู้ว่า กินแบบนี้แล้วมันจะมีผลเสียอย่างไร มีโรค ตามมาแบบนี้ทำให้อ้วนแบบนั้นนะครับแต่ปัญหาคือเราห้ามกิเลสตัวเองไม่ได้แพ้ใจตัวเองนะครับก็ ก็เลยต้องกินเพราะมันอร่อยก็เลยต้องกินเพราะมันชอบอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้เกิด การทำพฤติกรรมนั้นซ้ำๆเพราะมันชอบเนาะก็กินบ่อยๆกินซ้ำๆกินหมูกระทะบุฟเฟ่กินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ทำให้ สะสมนะครับอย่างที่บอกคือเรื่องของสารพิษแล้วก็พอร่างกาย สะสมมากๆก็จะเกิดโรคภัยอย่างเช่นโรคมะเร็งนะครับ อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเรื่องของกรรมที่เกิดจาก การพฤติกรรมที่ทำเป็นประจำสม่ำเสมอเป็นอาจินนะครับ ภาษาทางธรรมะเรียกว่าอาจินกรรมหรือสิ่งที่กระทำเป็นประจำนะก็คือนิสัยนั่นแหละครับหรือว่าพฤติกรรมนั่นแหละที่เราปรับ ประพฤติในแต่ละวันนะครับมันจะกลับมาทำร้ายเราเองนั่นคือเป็นผลของกรรมของเราในปัจจุบันชาตินั่นเองนะครับไม่ต้องไปดูอื่นไกลนะครับเพราะฉะนั้น อยากจะเอาความรู้นี้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสมาชิก ที่ติดตามช่องเชื่อนะครับก็ท่านอาจจะเชื่อภาคของอดีตชาติหรือท่านอาจจะเชื่อในภาคของปัจจุบันหรือท่านอาจจะเชื่อทั้งคู่ อันนี้ก็แล้วแต่ วิจารณญาณของท่านนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ผมว่าไม่เสียหลายนะครับเชื่อทั้งสองอย่างนะครับ ก็ เป็นการป้องกันนะครับ แล้วก็เป็นการมีผลนะครับอย่างเช่นการเชื่อเรื่องของกรรมในอดีตชาตินี่ก็มีผลทางจิตใจนะครับให้กำลังใจนะครับ ในเรื่องของกรรมปัจจุบันก็ เป็นเรื่องของร่างกายนะครับก็ดูแลนะครับ บางบางทีเราเชื่อแต่เรื่องของบุญกรรมแต่เราไม่ดูแลสุขภาพเนี่ยมันก็ เป็นได้เหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าเราจะทำบุญอย่างเดียวนะครับมันจะไม่ป่วยไม่ใช่นะครับคือโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย เกิดแก่เจ็บตายนะครับมันเป็นสัจธรรมเนาะไม่มีใครหนีพ้นไม่มีใครเกิดมาแล้วไม่ตายนะครับทุกคนเกิดมาต้องตายแน่นอนนะครับไม่มีใครหนีความตายได้เพียงแต่ว่าก่อนจะตายเนี่ยนะครับ มันจะมีการแก่การเจ็บที่เขาบอกว่าเกิดแก่เจ็บตายนะครับที่เป็นภาษาธรรมะ มันเลี่ยงไม่ได้ก็จริงนะครับแต่ว่าการแก่การเจ็บเนี่ยนะครับ บางคนนะอาจจะ ป่วยตั้งแต่เด็กแล้วก็ไม่ทันได้แก่เนาะก็เสียชีวิตไปนะครับเพราะว่าเป็นโรคร้ายแรงบางคนก็มามาเป็นเอาตอนแก่ก็มีนะครับ ก็คือโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันเลี่ยงไม่ได้ก็จริงนะครับแต่ว่าท่านอย่าไปโทษแต่ว่ามันเป็นกรรมจากอดีตชาติอย่างเดียวนะครับ หรือท่านบอกว่าโอ้มันยังไงมันก็ต้องเป็นมันเลี่ยงไม่ได้ท่านก็ไม่ดูแลตัวเองมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมว่าเรานะครับ อ ลองทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อป้องกันหรือว่าเซฟตัวเองนะฮะอันไหนที่มันเป็นความเสี่ยงอันไหนที่ มันเชื่อแล้วเนี่ยมันทำให้เรา ลด ความเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคร้ายแรงเนี่ยหรือว่าลดอาการจากหนักเป็นเบาได้เนี่ย มันก็น่าลองนะครับเพราะว่าถ้าการลองนั้นมันไม่ได้ทำให้เราแบบ เสียหายอะไรมากมายมันก็น่าลองนะครับอย่างเช่นอ่าอย่างที่ผมบอกแนะนำไปนะครับก็เรื่องของกรรมในอดีตชาติก็ไปปล่อยปลาหรือว่าทำ ดูแลเรื่องของศีลข้อที่หนึ่งปาณาติบาตนะครับแล้วก็อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับทำได้ก็ก็ดีครับทำไม่ได้ก็ ไม่เชื่อก็ก็ไม่เป็นไรก็ไม่บังคับนะครับแต่แต่ผมแนะนำว่า ทำได้ก็ดีครับไม่เสียหายเนาะแต่ว่าที่ขาดไม่ได้ก็เช่นกันนะครับแม้ท่านจะเชื่อเรื่องของกรรมในอดีตชาติก็อย่าลืมที่จะดูแลตัวเองนะครับก็เชื่อเรื่องกรรมในปัจจุบันด้วยนะครับ ก็ดูแลเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอดูแลเรื่องอาหารนะครับศึกษาข้อมูลผมก็ไม่ใช่หมอนะครับก็ลองไปฟังหมอในช่องอื่นนะครับช่องที่พูดเรื่องของสุขภาพเพราะว่า เขาจะมีข้อมูลลึกๆมากกว่าผมนะครับแต่ว่าท่านอาจจะฟังยากนิดนึงเพราะว่าหมอเนี่ยเขาจะพูดวิชาการหน่อยนะครับวันนี้ผมก็มาพูดแบบชาวบ้านเล่าสู่กันฟังนะครับก็เอามาฝากกันนะครับสำหรับสาระเรื่องของโรคมะเร็งกับเรื่องของกรรมนะครับก็สรุปปิดท้ายนิดนึงนะครับกรรมในอดีตชาติก็มีกรรมในปัจจุบันก็มีทุกอย่างนะครับเกิดจากกรรมทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมอดีตหรือกรรมปัจจุบัน เราต้องแก้ที่เหตุนั่นคือเราต้องปรับพฤติกรรมนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนตัวเองนะครับเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนพฤติกรรมเคยทำผิดศีลข้อหนึ่งก็เปลี่ยนนะครับรักษาศีลข้อหนึ่งให้ได้ เคยบริโภคอาหารที่มันไม่ดีพักผ่อนน้อยก็เปลี่ยนพฤติกรรมนะครับศึกษาข้อมูลออกกำลังกายกินอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับแล้วท่านจะ เสี่ยงน้อยลงที่จะเป็นโรคร้ายแรงนะครับอย่างโรคมะเร็งแบบนี้นะครับเพราะว่าเป็นแล้วเนี่ยรักษาไม่ค่อยจะหายร่ำรวยเงินทองมากมายสุดท้ายก็ต่อชีวิตได้แค่ไม่กี่ปีนะครับเพราะฉะนั้นโรคนี้ไม่เป็นเลยจะดีกว่านะครับก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมครับคลิปดีๆแบบนี้นะครับจะออกมาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ